ช่วงคนไทยไร้โรคร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เป็นองค์กรของรัฐตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช 2545 มีหน้าที่ควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขและตั้งเงินกองทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้บริการนั้นเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ อย่างที่บอกนะคะว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั้นมีสายด่วนคือหมายเลข 1330 ซึ่งอิงเองก็ไม่เคยลองนะคะว่าหลักและสิทธิประโยชน์ที่อิงจะได้จากบัตร 30 บาท หรือบัตรทองเนี่ยก็ทำยังไงบ้างเรามาทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะอย่างแรกก็คือกดหมายเลขโทรศัพท์ 1330 ก่อนเลยค่ะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บริการข้อมูลอัตโนมัติ รับฟังข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสิทธิหลักประกันสุขภาพ กด 1 ตรวจสอบสิทธิอัตโนมัติ กด 2 รับฟังการแก้ไขสิทธิ์ไม่ตรงตามจริง กด 3 รับฟังการใช้สิทธิสวัสดิการพนักงานส่วนท้องถิ่น กด 4 รับฟังข้อมูลการใช้สิทธิฉุกเฉิน 3 กองทุน กด 5 ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 0
1330 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากจะทราบว่าไม่เคยมีบัตรทองเริ่มต้นต้องทำยังไงก่อนคะ
ค่ะรบกวนแจ้งหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักดิฉันขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสิทธินี
ค่ะ
ขอโทษด้วยค่ะที่ดีสายรอนะคะ ตรวจสอบข้อมูลของคุณ Siddhini Kittisiddho ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันมีสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรเวช คุณสิทธินีสะดวกโรงพยาบาลเพชรเวชตามที่สปสช.ขึ้นทะเบียนให้ไหมคะ
ขอเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านกว่านั้นได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณสิทธินีขอโทษด้วยค่ะที่ให้ติดสายรอนะคะ จากการตรวจสอบรายชื่อโรงพยาบาลรับส่งต่อของเขตลาดพร้าวปัจจุบันก็จะมีโรงพยาบาลแพทย์ปัญญานะคะ
ค่ะ
โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย1
แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยยื่นบัตรประชาชนก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีภาวะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่าเกิดอุบัติเหตุทั่วไป สามารถเข้ารักษาโรงพยาบาลเพชรเวชตามสิทธิ์ได้ ยื่นบัตรประชาชนขอแจ้งใช้สิทธิ์นะคะ ปัจจุบันก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้บัตรทอง เนื่องจากว่ามีการยกเลิกการพิมพ์บัตรตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา53 แล้ว
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ มีข้อมูลส่วนอื่นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะคุณสิทธินี
เดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มอิงจะโทรหาแล้วกันนะคะ
ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยมีปัญหาเรื่องการใช้สิทธิ์ติดต่อ 1330 ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้อิงพามาดูเบื้องหลังการทำงานของหมายเลข 1330 หรือ Call Center ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เปิดให้บริการกับประชาชนคนไทยตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะเรามาดูกันว่าพนักงานที่นี่ก็ทำงานกันยังไงคะ เราได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะว่าทีมงานเสียงสวยที่เรารับสายเราหมายเลข 1330 นั้นไม่ใช่เพียงแค่เสียงสวยอย่างเดียวนะคะหน้าตาก็สวยด้วยและที่สำคัญนะคะเราคนไทยซึ่งมีสิทธิ์ใช้หลักประกันสุขภาพทั้งหมดเนี่ย 48 ล้านคนวันหนึ่งจะโทรเข้ามาเช็คว่าคุณสามารถจะใช้สิทธิ์ได้ประมาณสักกี่ท่านก็ลองโทรเช็คกันเข้ามานะคะว่าหลักประกันสุขภาพของแต่ละท่านนั้นสามารถใช้สิทธิ์ได้ที่ไหนเพราะตอนนี้ตามพระราชบัญญัตินั้นได้จัดให้การใช้สิทธิ์ของคุณเป็นไปโดยอัตโนมัติในสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านคุณค่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องเราต้องทำงาน 24 ชั่วโมงอะค่ะเรื่องเวลาก็ต้องบริหารจัดสรรเวลาค่ะเวรเช้าก็จะเป็นเวลาราชการนะคะ 8:30 ถึง 4:30 ค่ะ เวรบ่ายจะเป็นช่วงบ่ายหลังเวลาราชการก็คือ 4:30 ถึง 1 ทุ่มนะคะ แล้วหลังจาก 1 ทุ่มไปก็จะถึงเช้าเป็นเวรดึกนะคะ ออก 8:30 ค่ะ แนะนำให้สอบถามเรื่องงานนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็ขออนุญาตวางสายได้ ก็มีทุกอย่างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสอบถามข้อมูลเรื่องสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีทั้งเรื่องของการประสานหาเตียง ก็คือช่วยย้ายโรงพยาบาลในกรณีที่เป็นอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ เราบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สายด่วนสปสช 1330 ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าต้องการปรึกษาเรื่องช่วยเหลือหรือแจ้งเรื่องร้องเรียนก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ